สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับรีวิวสินค้าเข้าร้านครับที่อยู่หน้าร้านนะครับ ว่าจะมีตัวไหนเข้ามาใหม่ และตัวไหนที่เข้ามาแล้วบ้างนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมกันครับว่า ผมได้รถเข้ามาใหม่นะครับ ทั้งหมด สิบ รายการนะครับ ก็เดี๋ยวตัวไหนที่ยังไม่เข้าถึงร้านนะครับ เดี๋ยวผมสไลด์เป็นภาพให้ดูนะครับ ลูกค้าที่สนใจตัวไหนนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ทักไลน์มาถามผมก็ได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง นะครับ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ หน้าตาพ่อค้าผมให้จังที่แหละครับพี่น้องนะครับก็จังไหนก็ติดตามชมคลิปให้มันจบนะครับ เพราะว่าบางตัวยังบ่ทันท่านในเข่าฮอดร้านยังไม่ไม่ยังไม่ถึงร้านนะครับ บางตัวยังไม่ถึงร้านนะครับ เพราะว่าซื้อไว้แล้วนะครับ ก็กำลังทยอยเอารถเข้าเพราะรถที่หน้าร้านเราก็หมดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเป็นตัวไหนครับ ก็ยกหูได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ หรือ add เฟซบุ๊กก็ได้ที่ณัฐแทรกเตอร์ครับณัฐพิมพ์ว่านัทนะครับนอนเนียนแม่นอากาศทอฐานนะครับ แล้วก็เว้นทอรอแอร์กอแท็กเตอร์เนี่ยแหละครับธรรมดานี่แหละครับเป็น Facebook นะครับ ตรงนี้ก็ทักทายเข้ามาถามกันได้หรือติดต่อติดตามทางช่องช่องทางทาง Facebook การติดจองมัดจำอะไรต่างๆ ได้ที่ Facebook นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปให้ด้วยครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาชมนะครับพาชมรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ดูให้ให้จบคลิปนะนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ ราคาก็เบาๆถูกๆกันแพงบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามไว้เนาะขอบคุณครับ ตัวแรกนะครับที่เพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ที นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับ ปี ห้าสี่ นะครับ ยางดีนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ผมจะให้แค่ใบมีดในดินหน้า แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ ถ้าซื้อนะครับ ภายในสภาพนี้ไม่มีการตกแต่งทำสีใดๆนะครับ ราคาของตัวนี้จะอยู่ที่ราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ สภาพนี้นะครับ สภาพนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้หนึ่งหลังนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้านะครับซื้อแบบตรวจเช็คเก็บสภาพเก็บงานนะครับทำสีทำสันพร้อมนะครับ ก็ราคาที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับอันนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ส่วนที่กำลังจะเข้ามาอีกนะครับ อ่า เค อาร์ ที ก็ยัง อ่าติดจองแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าอ่า ที่ไม่ให้ประสงค์นามเนาะตรงนี้นะครับ ไม่ให้ประสงค์นามนะครับ ไม่ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะครับ ติดจองไปแล้วนะครับ เค อาร์ ที เพิ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับสวยๆเลยครับนางฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้หางสี่พร้อมนะครับ แล้วกำลังที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นยันมาสามสิบเก้าแรงสภาพนางฟ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูนะครับสามสิบเก้าแรงก็ราคาที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนสี่สิบเก้าแรงยันมานะครับ ราคาก็อยู่อยู่ที่ สามแสน สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับสามแสนสี่ก็ได้ครับสามแสนสี่ก็ได้ แล้วก็จะมีสามหกคันโค้งนะครับ ราคาที่สองแสน อ่าสองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับสามสิบสี่ศูนย์แปดนะครับ ราคาที่แสนเจ็ดนะครับนะครับ ยังไงก็กดติดตามนะครับ ชมสไลด์ตามได้เลย แล้วก็จะมี เค อาร์ ที เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะมี เค อาร์ ที เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นก็ราคาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นสามสิบหกรถตักนะครับ ก็จะมีรถตักเข้ามาด้วยนะครับ ราคาก็อยู่ที่สามแสนสองหมื่นบาทแล้วกันนะครับสามแสนสองหมื่นบาท เป็นสามสิบหกรถตักนะครับ รถตักสามสิบหกแรงนะครับ เป็นรถตักคูโบต้าเรานะครับ นะฮะ ข้างบ้าน โอ้โห เด็กแว้นครับข้างบ้านกำลังแว้นๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลงราคาไว้ให้ตามคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลงราคาไว้ให้ตามคลิปนะครับ ยังไงก็กดติดตามเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนนี้นะครับ เดี๋ยวสไลด์ให้ดูเดี๋ยวนี้เลยครับ